ครับสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะครับขณะนี้ครับเวลา 21:40 น.โดยประมาณนะครับที่
แต่ตอนนี้เข้ามาก็
บริเวณด้านหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าซอยจรัญสนิทวงศ์69นะครับ ในตอนนี้นะครับมีหลายท่านนะครับเดินทางเข้ามาเพื่อจะให้กำลังใจ คุณทักษิณชินวัตรนะครับก่อนที่จะได้รับการพักโทษในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ ขณะนี้ 21:40 น.แล้วนะครับด้านหน้านะครับผมก็จะมีคุณ ไม่ใช่ ด้านหน้านะครับที่เห็นอยู่ในนี่ครับคือคุณสุชาติธาดาดำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หลายกระทรวงนะครับทั้งการคลังศึกษาคมนาคม
พ็อกเก็ต
แล้วก็
พ็อกเก็ตรับท่านพ็อกเก็ตหน่อย
มี
ท่านสุชาติ
แล้วจะเปิดยังไงจะกระเช้าให้ครับ
ท่านจะเอากระเช้านะครับมาให้คุณทักษิณ
คุณพ็อกเก็ตก็เอา
คุณพ็อกเก็ต
ผมไม่มี
ของท่านสุชาติท่านสุชาติครับวัน
พ็อกเก็ตจริงนะ
ที่สุดการรอคอยไหมหรือว่ายังไงบ้าง
อะไรนะ
ที่สุดการรอคอย ความรู้สึกแตกต่างกับตอนที่ท่านกลับบ้านยังไงบ้าง
ผมไม่ได้มองงั้นผมมองยาวๆว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ ช่วยสร้างประเทศมาเยอะ ตอนนี้ก็อาจจะตอนท้ายๆถูกปฏิวัติไป
ครับ
แล้วก็ถูก
ที่เราทำ
ตั้ง กรรมการ
ทำจำหน่ายมีปลาร้า
ครับ
กาแฟน้องๆเอาไป น้องๆคืนนี้นอนดึก
เอามาไม่มีน้ำร้อน
ไม่มีน้ำร้อน
เอาไว้
อันนี้คือมาที่นี่เป็นที่แรกเลยได้ไปโรงพยาบาลมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อก็
ยังไม่
ตั้งใจมานี่เลย
ตั้งใจมาเอาของมาฝากนะเป็น
17 ปีเคย
กำลังใจ
ใช่
เพราะว่าท่านก็ จากประเทศไป10 กว่าปีนะครับ17 ปีก็ วันนี้ มันมีกระแสข่าวว่า ท่านจะกลับมาเพื่อพักฟื้นนะครับ เราในฐานะประชาชนนะครับที่ชื่นชมผลงานของท่าน นะครับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับท่านช่วยคนเยอะมาก อย่างโครงการ30 บาทเนี่ยคนหนึ่งคนช่วยคนได้เป็นล้าน นะโอท็อปธนาคารประชาชนโอเคส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดี อาจมีหรือว่าดีเนี่ยก็มาก ผมเคยได้ยินนะฮะว่าท่านพูดมามีคนเล่าต่อให้ฟังว่าผมไม่ใช่คนดี 100% ก็จริงแต่ผมไม่ได้ชั่ว 100% เหมือนที่เขากล่าวหา นะครับผมเป็นประชาชนคนหนึ่งครับก็อยากจะมาให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจให้จริงๆท่านมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองมาก นะครับแต่ก็ เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่า ท่านก็ถูกสารพัดอย่างนี้ยังอ๋อมายังครับ น้อง ขอโทษนะครับ
เขาได้
พ็อกเก็ต เอาของมา
จะเปิด
เอาของมาฝากครับแล้วก็จะกลับเลย
อ๋อ
ของฝากมีอะไร
ของพี่ใช่อยากจะ
ครับ
ให้ อ่าใช่
เหรอ แล้วผมจะวางไว้ยังไงอะครับ
ผลิตภัณฑ์ ของบริษัท ใช่เอาของเราเองเนี่ยแหละเห็นว่า
อ๋อเหรอ
คือสมาชิกในบ้านเนี่ยเขาต้องทำอาหารกันอยู่ละเออเอามาฝาก
พี่หนุ่ยอยู่ไหมครับพี่หนุ่ย อ๋อเหรอ
อืม
เจ้าหน้าที่ว่าอะไรนะคะ
เจ้าหน้าที่ว่าไงนะฮะ
ข้างใน
เขาไม่รับใช่ไหมยังไม่รับใช่ไหมครับ
ข้างในบอกว่าอย่าเพิ่งให้ว่ามอบให้วันนี้หรอ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งมอบให้วันนี้
อ๋อเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่จากด้านในนะครับบอกว่า ไม่ เอาไว้มาให้วันหลังนะครับผมก็ยินดีปฏิบัติตามทุกอย่างนะครับพอดีท่านอาจจะไม่สะดวก ถ้าไม่สะดวกก็เดี๋ยวค่อยเอามาให้วันหลังก็ได้นะครับ
ยังไงก็ตั้งใจมา
ครับ
มีพี่เลขารออยู่ที่ทางฝั่งนู้นนะครับทางบ้าน
อ๋อ
อ๋อได้ครับอยู่ตรงไหนครับพี่
รับฝั่งนู้น
อ๋อไปแล้วฝั่งนู้นนะครับ
ว่าประสานแล้ว
เลยสามแยกไปเลี้ยวขวา
เลยสามแยกไปเลี้ยวขวานะพี่
สามแยกนี้เลี้ยวขวาไปเดี๋ยวจะมีคนยืน
สามแยกนี้
ขอบคุณพี่มากนะครับพ็อกเก็ตมาดีครับรักทักษิณตลอดไปฮะ ครับผม ก็
คุณพ็อกเก็ตปกติเอาของมาให้ท่านทักษิณที่บ้านนี้ ประจำไหมครับ
ไม่ครับก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะไปที่ บ้านคุณหญิงนะครับอยู่อีกที่หนึ่งก็จะมีของขวัญปีใหม่แล้วก็ของขวัญวันเกิดก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรครับมันเป็นปลาร้ายี่ห้อผมเองผมไปทำธุรกิจปลาร้านะครับแล้วก็มีกาแฟ สุขภาพด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปตรงนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเขา security มากดีว่าเป็นพ็อกเก็ตนะ เขาก็เลยอนุญาตขอโทษนะครับ
ทางนี้เลี้ยวขวา
จะได้นอนไม่ได้นอนคือเปิด
คนนี้เหรอเขาสนิทเขาเหรอเป็นบ้าน คุณผู้ชมครับคุณพ็อกเก็ตนะครับที่เดินทางเอาของฝากมาให้คุณทักษิณนะครับฝากน้ำปลาร้ากาแฟสุขภาพนะครับ
ผมถ่ายรูปไว้หน่อยเลย
เดี๋ยวผมถ่ายให้ เดี๋ยว
อ่านป้ายเหรอ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้ว
เดี๋ยวผมถ่าย ครับ หนึ่งสอง แนวนอนนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณนะ ให้อ่านป้ายว่าไง
ให้ยืนดูเฉยๆครับเขาจะถ่ายภาพไป นะครับคุณผู้ชมครับที่หน้าบ้าน จันทร์ส่องหล้าในตอนนี้ก็คึกคักนะครับมีหลายท่านแวะเวียนมาทั้งอยากจะมาให้กำลังใจคุณทักษิณแล้วก็มีเอาของมาให้ด้วยนะครับคุณพ็อกเก็ต นะครับ ที่จะเอากระเช้ามามอบให้กับ คุณทักษิณนะครับเพื่อให้กำลังใจนะในโอกาสที่จะได้เดินทางกลับบ้านจากการพักโทษนะครับ
ช่องอะไรครับ
นี่ไทย PBS ครับ
อ๋อไทย PBS เดี๋ยวผมไปดูพ็อกเก็ตเขาให้ตรงไหน
คุณพ็อกเก็ตนี่คือเขาเป็น
เขาน่าจะทำงานคุณทักษิณมานาน
อ๋อเหรอครับอดีตทีมงาน
เขาทำโทรทัศน์ช่องเซ็ต เอเชียอัปเดต เขาเข้าด้านนี้
ด้านหลังมีอีกประตู นะครับคุณผู้ชมครับที่ หน้า บ้านนะครับของคุณทักษิณครับบ้านจันทร์ส่องหล้าครับท่านสุชาติธาดาดำรงเวชนะครับก็เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็ทางท่านคุณพ็อกเก็ตนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในทีมงานที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณทักษิณนะครับ ก็เอาของมาให้นะครับผมกับคุณทักษิณด้วยนะครับ ก็บรรยากาศยิ่งคึกคักนะครับเมื่อยิ่งมืดลงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ด้านของผู้สื่อข่าวนะครับ ก็ยังคงปักหลักกันอยู่ที่นี่นะครับ หลายสำนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะไทยรัฐทีวีเนชั่น ทีวีนะครับ คุณโอ๊ตนะครับนี่ เนชั่นนี่บอกว่าจะอยู่ถึงเช้าเลยนะครับนะแล้วก็ มีโอปอนะฮะนี่ไทย PBS นะครับ โอ้ หลายคนนะครับ เห็นกันมาตั้งแต่กลางวันก็ยังอยู่กันนะครับแล้วก็ติดตามบรรยากาศที่ด้านหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะครับ คุณผู้ชมครับคืนนี้เรายังคงเฝ้าติดตามนะครับบรรยากาศที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับหลังจากที่ช่วง จริงๆอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะครับตามกฎหมายคุณทักษิณจะได้รับการพักโทษนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ครับตอนนี้ 3 ทุ่ม กำลังจะ50นาทีนะครับก็ตีกันประมาณสัก2ชั่วโมงครับก่อนถึงเที่ยงคืนที่คุณทักษิณก็จะได้เป็นผู้ที่ได้รับการพักโทษนะครับ แล้วก็ มีรายงานว่าจะเดินทางกลับมาที่บ้านแห่งนี้ครับบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งเป็นบ้านที่เป็นจุดกำเนิดทางการเมืองของคุณทักษิณนะครับเป็นบ้านที่ ตั้งแต่ใช้มาจีบคุณหญิงพจมานนะครับสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วก็ เข้าสู่วงการการเมืองนะครับก็มีบ้านหลังนี้แหละครับเป็นบ้านที่อยู่คู่ชีวิตคุณทักษิณมาตั้งแต่ แล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารปี 2549 คุณทักษิณก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาพักที่บ้านหลังนี้นานกว่า 17 ปีแล้วเป็นวันที่ลูกหลานทุกคนรวมถึงคนใกล้ชิดคุณทักษิณรอคอยแล้วก็เชื่อว่าประชาชนอีกหลายคนนะครับที่เป็นคนที่ติดตามการทำงานของคุณทักษิณก็น่าจะรอวันนี้ที่อยากได้เห็นคุณทักษิณได้กลับเข้าบ้านนะครับ เรา จะกลับมาติดตามแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบทันทีที่มีความเคลื่อนไหวที่บ้านจันทร์ส่องหล้ารวมถึงที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยครับกับคุณกิติทัศน์วิทยาเดชขจรที่ยังปักหลักอยู่ที่นั่นนะครับช่วงนี้พักสัญญาณกันสักครู่ครับ ทศลิ้มสดใสรายงานจากบ้านจันทร์ส่องหล้าครับสวัสดีครับ